โคตรสวยเลยอะลองดูดิ คือแบบ โอ้โห นี่วิวหลักล้านเลยนะเนี่ย คือมันสวยมาก คือระหว่างทางเนี่ยนะครับเขาก็จะมีแบบว่าให้จอดข้างทางเพื่อที่จะถ่ายรูปได้ด้วย ประมาณ สี่พัน ปีที่แล้วนะครับผมก็อันนี้เป็นชนเผ่าโบราณที่เขาจะมาสลักไว้ ลองดูว่าวันนี้เซตเจอแจ็คพอตหรือเปล่า สวัสดีครับผมตอนนี้นะครับเซตกำลังไปที่ลาสเวกัสนะ ตอนนี้คือเราออกมาได้สักแป๊บหนึ่งแล้วจาก แอล เอ แคลิฟอร์เนียเนาะปกติแล้วนะจะใช้เวลาอยู่ประมาณอ่าสี่ชั่วโมงครึ่งถึง ห้า ชั่วโมงเนาะก็แล้วแต่ว่ารถติดไหมแต่วันนี้วันวันศุกร์นะครับเซตมาก็อาจจะใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมงครึ่งนะครับเกือบ ห้า ชั่วโมงก็แล้วแต่ว่าเราจะพักบ่อยแค่ไหนนะครับผมก็ตอนนี้นะเซตก็ได้มาครึ่งทางละเดี๋ยวอีกประมาณอีก สอง ชั่วโมงครึ่งเราก็จะถึงลาสเวกัสกันแล้วนะ แล้วเดี๋ยวลองดูว่าทริปนี้จะเป็นทริปที่ผจญภัยขนาดไหน อุ้ยตายแล้วขับ เก้าสิบละ <laughs> ไม่เห็น คือรถถนนมันก็แอบโล่งเหมือนกันไงบางทีอ่ะ จริงๆเราต้องดู speed limit ด้วยนะครับว่าเท่าไหร่ ไม่งั้นเราอาจจะโดน ticket ได้นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูทริปนี้ว่าจะผจญภัยขนาดไหน แล้วเวกัสเนี่ยมันไม่ได้มีแค่คาสิโนแค่ในเมืองหรอกเซตจะไปนอกเมืองนะทริปนี้ เพราะในเมืองมันก็แบบทุกคนก็รู้อยู่แล้ว มันจะมีโรงแรม มีคาสิโนอะไรอย่างเงี้ย แต่ทริปนี้เซตจะไปที่ที่แตกต่างที่ชาวบ้านไม่ไปกันเนาะ โอเค เดี๋ยวตามเซตไปเลยว่าจะไปที่ไหนกันบ้าง โคตรสวยเลยอะลองดูดิ คือแบบ โอ้โห นี่วิวหลักล้านเลยนะเนี่ย แบบว่าอารมณ์แบบนวนิยายอะไรประมาณหนึ่ง อ่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะ เราก็ได้มาถึงเกือบครึ่งทางแล้ว เพื่อนๆ หลายคนเห็นปะข้างๆ ตรงขอบๆอ่ะ มันก็จะเป็นแบบว่า อารมณ์ทะ เลทรายหน่อยเพราะว่าจะบอกว่าลาสเวกัสเนี่ยคือถ้าหน้าร้อนเนี่ยคือร้อนสุดๆเลยนะครับ แต่ถ้าหน้าหนาวเนี่ยก็แอบหนาวเหมือนกันนะ วันที่เซตจะไปตอนเนี้ยก็คือว่าก็แอบหนาวประมาณหนึ่งนะเพื่อนๆ ก็ประมาณว่ากี่องศานะ ตอนกลางคืนน่าจะประมาณ เอ่อสิบกว่าหรือเลขตัวเดียวนี่แหละไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวต้องไปดูว่าอากาศหนาวที่จะหนาวขนาดไหน แล้วก็ถ้าใครไปแกรนด์แคนยอนแบบแถวนอกเมืองอ่ะก็อาจจะเห็นหิมะได้เลยนะครับ แต่สังเกตดูตอนเนี้ยหลายๆคนเห็นบรรยากาศข้างนอกเหมือนจะแห้งแล้งใช่ไหมแต่ไม่ได้แห้งแล้งนะจ๊ะ คือบรรยากาศข้างนอกคือแบบอื้อหือ หนาวมาก เพราะว่ามันหนาวเหมือนหนาวเยือกอะ ตอนนี้นะครับเซตก็มาแพะแพะแวะเออพักเบรกอยู่ที่บาโซนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนคล้ายๆบ้านเราเนาะถ้าสมมติไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบว่าเออที่กินข้าวนู่นนั่นนี่ แล้วตรงนี้คือความพีคคือมีรถไฟอยู่ข้างๆนะแมคโดนัลล์ที่นี่ก็ทำเป็นแบบว่าตู้รถไฟด้วย เออ อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวจะพักเบรกกินแมคโดนัลล์แป๊บหนึ่งนะครับ ระหว่างรอชาร์จแบตรถเนาะก็ใช้เวลาชาร์จแบตอยู่ที่ประมาณ เอ่อสี่สิบห้า นาทีนะเพราะเมื่อกี้แบตเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปกินแมคโดนัลล์กันก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวขับรถไปต่อ เพราะว่าจะบอกว่ารถไฟฟ้าเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าหนึ่งคือประหยัดน้ำมันก็จริง แต่เราก็อาจจะต้องมาเสียเวลารอ <laughs> ในการชาร์จแบตนะครับ เดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อน ตอนนี้นะครับเซตก็เข้ามาถึงในตัวลาสเวกัสแล้วเนาะก็เดี๋ยวเราจะพักใน downtown กันนะครับผมก็ตอนนี้ลาสเวกัสอากาศค่อนข้างหนาวเลยนะ เพราะว่าตอนนี้เซตมาถึงตอนอ่าสี่โมงครึ่งละจอดชาร์จแบตสองรอบนะครับ ก็อย่างที่บอกว่ามันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะ ก็ตอนนี้คือมันเป็นตอนเย็นละ แล้วก็รถก็แอบติดนิดนึงนะ แล้วก็เซตว่าวันนี้ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี้ยก็คงจะค่อนข้างที่จะ อ่าคนเยอะพอสมควร แล้วจะบอกว่าโรงแรมเสาร์อาทิตย์นะครับที่เวกัสค่อนข้างแพงมากเลยนะครับ เปรียบเทียบกับวันธรรมดา คือวันธรรมดาบางทีอ่ะวันละ สามสิบ เหรียญยังมีเลยนะครับ เพราะว่าวันธรรมดาคนไม่เที่ยวกันเนาะ อ่ะตอนนี้นะครับก็เวกัสเนาะมันไม่ใช่มีแค่คาสิโนหรือมีแค่อะไร มันก็มีแหล่งช้อปปิ้ง outlet เหมือนกันนะครับ ที่นี่ก็จะเป็น outlet ประมาณแบบว่าเออขายของเยอะมากเลยก็คือมันจะมีอาหารด้วยมี outlet ด้วย ถ้าสมมติใครเล่นคาสิโนได้อย่างเงี้ยก็มาแวะที่ outlet ได้เหมือนกันนะครับ ตอนแรกก็งงว่าตู้เนี้ยคือตู้อะไรเป็น security tower นะเพราะทุกที่เขาก็จะมีแบบว่า security tower แบบว่าเออคอยสอดส่องแบบว่าอันนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆรู้ใช่ไหมว่าคาสิโนที่เนี่ย เขามี security โคตรแน่นหนาเลยบางคนแบบถูกแจ็คพอตล้านหนึ่งอะไรเงี้ย security เขาก็จะแบบว่าอ่ามาประกบเลยเพื่อที่จะแบบเอาเงินให้คนที่ถูกแจ็คพอตนะ เดี๋ยวดูว่าเอ่อ มีอะไรน่าซื้อไหม ใครฝากซื้ออะไรเดี๋ยว pre-order ได้นะครับ หลายๆคนเห็นป้ายตรงนี้นะครับผมก็คือเขาบอกว่า Starbucks smoke free แต่ทำไมเป็นรูปโลโก้ห้าม smoke ก็คือในฟรีตัวนี้ครับคือห้ามสูบบุหรี่นะครับ หลายๆคนอาจจะสับสนเนาะเพราะว่ามันมีน้องนักเรียนหลายคนถามเซตมามากเลยว่าเฮ้ยทำไม smoke free The light right there เอ่อ smoke free เนี่ยเขาทำไมเขาถึงใช้ฟรีนะจริงๆคำว่าฟรีตัวนี้มันไม่ได้แปลว่าสูบได้นะครับมันแปลว่าสูบไม่ได้นะ ก็ English class วันนี้ก็จัดไปนะครับ บางทีภาษาอังกฤษมันก็ทำให้เราสับสนเหมือนกันเหมือนภาษาไทยอะเนาะที่อ่าคำคำหนึ่งแต่ว่ามีหลายความหมายนะครับ นี่ขนาดออกมานอกเมืองแล้วนะครับ คาสิโนก็ยังมีอยู่นอกเมืองนะ อย่างที่บอกว่าที่ลาสเวกัสนี่คือคาสิโนถูกกฎหมายนะครับ แล้วก็ในส่วนของแคลิฟอร์เนียเซตว่ามีนะ แต่มันจะอยู่นอกเมืองหน่อยอะไรเงี้ยครับ เอาไปเอามานี่ เซตคิดว่าเหมือนอารมณ์ไป camping ที่ Joshua Tree เลยอะกับพี่มอสตอนนั้นนะ
ว่ากลุ่มของมัสลาวานวัน เขาจะรอดกับภารกิจนี้หรือไม่ รอดไหม
เออเธอดีก็รอดครับ คือบรรยากาศมันแห้งแล้งมาก นี่คือแบบ ลาสเวกัสนะครับ ดูภูคงภูเขา เออ ต้นไม้ข้างทาง โอ้โห ถ้าสมัยก่อนนี่ที่ไม่มีคนอยู่นี่จะแห้งแล้งขนาดไหนเนี่ย อยากรู้เหมือนกันนะ นี่ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงทางเข้าของอุทยานแล้วมันเป็นอุทยานปะประมาณนั้นเนาะอ่าเป็น Valley of Fire นะครับ เป็นของ State Park เนาะนี่คุณเพื่อนๆเห็นไกลๆนั้นปะตรงนี้มันจะเป็นแบบว่า Valley of Fire คือตรงนั้นอะที่สีส้มๆ มันเออ มันอารมณ์แบบน่าจะเป็นสีเหมือนไฟปะเขาก็เรียกว่า Fire เออ ก็คือเดี๋ยวเราต้องไปอ่าจ่ายค่าเข้าใช่ปะตรงนี้นะครับ แล้ว state แต่ละ state ในอเมริกาเนาะก็อย่างทุกคนรู้ว่ามี ห้าสิบ state ก็แต่ละ state เขาก็จะมีสัญลักษณ์เป็นของตัวเอง แล้วก็มีธงเป็นของตัวเองด้วยนะครับ เหมือนในไทยนะที่มีจังหวัดแต่ละจังหวัดเขาก็จะมีโลโก้สัญลักษณ์เป็นของตัวเองอะไรเงี้ย ส่วนที่นี่ state เขาก็จะมีแบบธงเป็นของตัวเอง เช่นแคลิฟอร์เนียก็จะมีแบบเป็นอ่า California Republic อะไรเงี้ยครับ ตรงนี้จะเป็นธงของเนวาดานะครับ ก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้ก็เป็นค่าที่จอดรถนะ แล้วจะบอกว่าเนวาดาเนี่ยเขาคล้ายๆฮาวายเหมือนกันนะ ตรงที่ว่าถ้าสมมติคุณเป็น resident หรือว่าเราพักอาศัยอยู่ที่นี่นะครับ เราก็จะได้ส่วนลด สิบ เหรียญนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้เป็น resident ที่นี่นะครับ ไม่ได้เป็นคนที่นี่ เราก็จะโดนชาร์จ สิบห้า เหรียญก็เพิ่มขึ้นอีก ห้า เหรียญนะ ส่วนฮาวายที่เซตไปเนี่ยก็คือถ้าสมมติเป็น resident บางร้านนะครับเขาก็จะลดให้ สิบห้า หรือว่า สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เสร็จ อันนี้พูดตรงๆคือแบบก็แอบได้ลดนะบางทีเพราะว่าเราหน้าเหมือนไงแต่เราไม่ต้องโชว์ ไอ ดี นะ แต่ที่นี่ก็คือเขาจะถามเฉยๆเนาะก็ส่วนใหญ่เขาก็จะแบบเออ resident มาเที่ยวคนที่พักอาศัยอยู่ที่นี่มาเที่ยวเขาก็จะลดราคาให้เป็นเรื่องปกตินะครับนี่ดูข้างหน้าเพื่อนๆ ตอนนี้ข้างหน้าที่แบบว่าอุ้ยโคตรสวยเลยมันเซตเข้าใจแล้วว่ามันทำไมถึงเรียกว่าอ่า fire Valley of Fire เพราะว่ามันสีส้มมันเหมือนลูกไฟนั่นเอง
It's always mixed emotions. The first step is always hard when you walk out of the doorway, but that's just the place to start. The only thing I ever wanted
ส่วนใหญ่เนาะ คนที่นี่เขาก็จะมา camping กันบ้างหรือคนมาจากต่างรัฐอะไรเงี้ยเขาก็จะมาแคมป์ที่นี่นะครับ แล้วอย่างหนึ่งคือเซตว่ามันอารมณ์เหมือนที่เซตเคยไปที่เดนเวอร์โคโลราโดเลยอะเออ มันเหมือนสถานที่ท่องเที่ยวคล้ายๆกันเลย อ๋อนี่ ตรงนี้นะเขาบอกว่าหินตรงเนี้ยเหมือนรังผึ้งเนาะเพื่อนๆว่าเหมือนปะเหมือนไหมเหมือนเห็ดมากกว่า ตอนนี้เซตก็เดินทางมาอีกจุดหนึ่งนะครับ ว่าไปว่ามานี่มันเหมือนแบบอ่าเคยเห็นภาพถ่ายของดาวอังคารใช่ไหมก็คือไม่เคยไปหรอกแต่ว่าดูลักษณะคือแบบมันเหมือนมากเลยเซตว่ามีหน้าล่ะเขาถึงบอกว่าโลกอ่ะมันอยู่ใกล้ดาวอังคารแล้วก็ดาวอังคารคาดว่าจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่เซตว่าสมัยก่อนก็อาจจะเป็นเหมือนโลกประมาณนี้ปะเออ นี่ไปไกลเลยนะ
Just like it was meant to be. Yeah.
Get up, get out, do it, break away. Come run away.
นี่ทุกคนเห็นไหมเนี่ยก็คือคนชนเผ่าสมัยก่อนนะเขาก็จะมาสลักแบบว่าอ่ากิจกรรมสมัยก่อนว่ามีอะไรบ้างอะไรประมาณนี้เห็นปะภาพตรงข้างบน ประมาณ สี่พัน ปีที่แล้วนะครับผมก็อันนี้เป็นชนเผ่าโบราณที่เขาจะมาสลักไว้ว่าสมัยก่อนเขาทำอะไรเป็นสัญลักษณ์ต่างๆอะไรเงี้ย
By you, I stand by you. Now's the time to decide what to do. Let's break away.
มีห้องน้ำให้ด้วยเพราะว่าคนมาแคมปิ้งที่นี่เยอะมากเดี๋ยวมาดูห้องน้ำแล้วก็มีห้องอาบน้ำด้วยแต่ตอนนั้นที่เซตไปอ่ะห้องอาบน้ำเขาไม่เปิดกับพี่มอสอ่ะจำได้ปะเดี๋ยวดูห้องอาบน้ำเขาว่าจะเป็นยังไงบ้าง
Run.
Sorry เซตไม่รู้มีคนอยู่เพราะว่าเขาไม่ล็อกอ่ะปกติเขาต้องล็อกด้วยอ่ะเมื่อกี้แอบเปิดไปนิดนึงแล้วเขาแบบกำลังเอาเสื้อไว้ข้างบนนะขอโทษด้วยนะครับ โอเคนี่สวยๆไหมเพื่อนๆตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ Fire of Valley นะครับ Valley of Fire เออนั่นแหละประมาณนั้นเนาะ
Strangers again.
อ่าระหว่างนี้นะครับเซตของไว้ข้างทางแป๊บหนึ่งนะคือข้างทางคนก็จะจอดแบบว่าถ่ายรูปอะไรกันเต็มเลยข้างหลังเห็นปะเออแล้วก็นี่ถนนคือแบบมันโล่งมากเลยอะคือมันสวยมากคือระหว่างทางนี่นะครับเขาก็จะมีแบบว่าให้จอดข้างทางเพื่อที่จะถ่ายรูปได้ด้วยอะไรประมาณเนี้ยโอเคเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนแล้วกันโอ้ลมแรงมากที่เซ็ตใส่เสื้อแขนยาวนี่ไม่ใช่แบบหน้าร้อนนะคือดูดูแห้งแล้งเหมือนหน้าร้อนก็จริงแต่ว่าหนาวมากเลยโอ้ยตายลม
And I just know things will never be the same. We're like strangers again, again, again. Strangers again, again, again. We're like strangers again, again, again. I just know things will never be the same. We're like strangers again.
แล้วปัญหาตอนนี้ก็คือเราอ่านำรถแบบไฟฟ้ามาเนาะคือเทสลาก็จะต้องดูว่าที่นู่นจะมีที่ชาร์จไหม mission ครั้งเนี้ยจะสำเร็จหรือเปล่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องผ่านอีกสองหมู่บ้านก็คืออาราโมหนึ่งหมู่บ้านแล้วอีกเมืองเมืองหนึ่งก็เป็นเมืองคริสตัลสปริงนะครับผมแล้วก่อนจะไปถึงนั้นแล้วมันจะมีที่ชาร์จแบตอยู่ที่หนึ่งนะเป็นอ่าของเชล อ่าเป็นที่ชาร์จแบตของอ่ารถไฟฟ้านะครับ แต่ต้องมาดูว่ามันเปิดอยู่ไหม เพราะว่าไปดูแล้วปั๊มมันไม่ใช่ปั๊มอะครับ มันเป็นแค่ที่ชาร์จแบตนะ ก็คือรถเนี่ยตอนนี้วิ่งได้อีกประมาณอ่าสองร้อยกว่าไมล์แล้วกว่าเราจะไปถึงมันก็ประมาณร้อยไมล์ละอ่ะเดี๋ยวลองดูว่ามันจะอะไรยังไงทริปนี้เป็นทริปที่ลุ้นมากว่าการที่จะไป Area ห้าสิบเอ็ด ของเราเนี่ย จะสำเร็จหรือเปล่านะครับผมลุ้นยิ่งกว่าซื้อหวยอีกอะ
I just know things will never be the same, like strangers again.
เพื่อนๆเห็นตรงไกลๆตรงนั้นป่ะครับ อันนี้เหมือนเป็นแบบว่าฟาร์มอะไรหรือเปล่า เป็นอ่าตรงนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ Coyote Spring ใช่ป่ะ เออก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ มันไม่ใช่หมู่บ้าน มันเหมือนเป็นแบบอ่า area ที่เขาเรียกเรียกเป็นชื่อนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อาจจะมีป้ายระหว่างทางนะก็คือระวังกวางข้ามถนนด้วยนะครับ เพราะว่าแถวเนี้ยคือมันจะมีสัตว์ป่าเยอะมากเลย แล้วก็ระหว่างนี้ก็คือแบบอาจจะเป็นแบบที่แบบอ่า area ที่สัตว์อยู่ แล้วก็สัตว์บางทีอาจจะข้ามถนนโดยที่เราไม่ได้ระวังก็ได้นะ นี่นะครับอย่างที่บอกว่าลาสเวกัสทุกที่มีคาสิโนหมดเนาะนี่เซตมานอกเมืองแล้วนะก็คือกำลังขับรถกลับ แอล เอ นะครับผมก็แวะเข้าห้องน้ำชาร์จแบตแป๊บหนึ่งนี่นี่ขนาดนอกเมืองนะครับไม่ได้อยู่ในเมืองนะยังมีคาสิโนขนาดนี้ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเซตขอเล่นนิดนึงก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวไป แอล เอ แล้วเซตจะพาไปที่ไหนอีก หรือว่าทำคลิปอะไรอีก ใครอยากให้เซตทำคลิปอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับผมแล้วเจอกันนะ แล้วเจอกันที่ แอล เอ นะครับบ๊ายบาย
Two more for the bonus.